สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวอีกสถานที่สถานที่หนึ่งค่ะทุกคนจ๋า กำลังให้เอ่อเพิ่งจะนั่งรถมาได้สักสิบ ยี่สิบนาทีค่ะทุกคน เป็นตอนเที่ยงนะทุกคนอากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะทุกคน เชื่อว่านุ้ยเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านอาจจะชอบและจะชื่นชอบสถานที่แห่งนี้เหมือนกันกับนุ้ยค่ะทุกคนจ๋า ไปเราเดินทางไปพร้อมกันเลยค่ะไป
No, we should have flown somewhere else.
Right?
Yeah. We should go to like Hong Kong or whatever.
Yeah.
Right?
Yeah.
Well, not five hours.
Yeah.
Like,
Yeah. Yeah. Yeah.
yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
No, we could have even went to like Japan,
Yeah.
not knowing, like a short holiday trip. But it would have been nice.
Yeah.
Or even to like Malaysia.
Может, следующего ехать, да?
Actually, I have no interest in Malaysia. Like zero. Actually, we could have gone Vietnam or something.
Yeah.
Right?
We have
Thailand.
like that.
Oops.
Сейчас найдем.
ตรงนี้เราก็จะเข้าไปซื้อตั๋วนะคะ ทุกคนจ๋า ซื้อตั๋ว เราเดินเข้าไปทางนี้นะคะทุกคนจ๋า เดินตามทางนี้เข้าไปเลย อ๋อ มันก็จะมีทางขึ้นไปด้านนู้นค่ะทุกคนจ๋า มันจะมีทางขึ้นไปด้านนู้นนะคะทุกคน เมื่อกี้นี้ช่วงที่ว่าไปซื้อตั๋วนะคะทุกคนจ๋า เมื่อคืนไอไปซื้อตั๋วเนาะ คนก็เข้าแถวค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยค่ะทุกคน อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมาก แต่ว่าก็ยังมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าไกด์ที่ว่าเป็นไกด์ที่อ่าเขาเรียกทำตัวเป็น วี ไอ พี อ่ะทุกคน คือทำไมจะต้องมาเอาแบบ แซงคิวอ่ะ เออ เออ แซงคิว พอแซงคิวเราปุ๊บเรานุ้ยก็ยังจะคิดอยู่ว่าเอาแล้วมึงจะมีแถวเพื่ออะไร มึงจะมีแถว มึงจะให้กูเข้าแถวเข้าคิวเพื่ออะไรเนี่ยกูงงมาก ดูดิ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านนู้นกันนะคะทุกคนจ๋า เราจะเดินขึ้นไปด้านนู้นเนาะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าด้านบนมันจะไกลสักเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่อยากเดินก็สามารถที่จะนั่งรถขึ้นไปได้นะคะทุกคน ก็จะอีกราคาอีกราคาหนึ่งค่ะทุกคนจ๋า ถ้าสมมติว่าไม่อยากเดินก็จะราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อย สองร้อยอ่ะ เดี๋ยวนะ สองแสนรูปี สองแสนรูปีค่ะทุกคน แต่อันนี้นุ้ยไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ที่จะนั่งรถเดินขึ้นมานี่ ตั๋วเดินขึ้นมานี่ก็หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันรูปีค่ะทุกคน โอ้ย พูดไปเหนื่อย เหนื่อยมากเลยอะ ต้องรีบ เพราะว่านุ้ยจะต้องไปที่อื่นอีก คงจะรีบถ่าย แล้วก็ต้องรีบลงมา เพราะว่าลูกชายแล้วก็พ่อบ้านเขารออยู่ด้านล่าง ทุกคนเขาไม่ขึ้นมาด้วย ด้วยความที่อยากจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมกันค่ะทุกคนจ๋า เลยต้องขึ้นมาเองคนเดียวค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะทุกคนจ๋า นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็คนที่ว่าเป็นคนพื้นที่ คนพื้นที่คนถิ่นนี้เขาก็มีอยู่เหมือนกันค่ะทุกคน เหนื่อย เหนื่อยอยู่นะ ไป เดินขึ้นมาถึงด้านบนนี้มันก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะทุกคนจ๋า มันจะเป็นลานกว้างๆเลย แล้ว ก็จะมีเป็นพวกรูปปั้น ตรงนี้ก็จะเป็น shop เป็น shop ที่น่าจะเป็น shop ที่เกี่ยวขายของเกี่ยวกับ ของที่เป็นที่นี่ทุกคน อันนี้ก็คือ เป็นรูปปั้น พญาครุฑเนาะ น่าจะเป็นพระอินทร์ใช่ไหมคะทุกคน ชาวฮินดูนี่เขานับถือพระอินทร์ใช่ไหมคะ น่าจะใช่ ป่ะเดี๋ยวเรา จะต้องเดินขึ้นไปด้านบนกันแล้วค่ะทุกคนจ๋า ตรงนี้ก็จะมี เป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำแล้วก็มีสถานที่ที่ว่าน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปชมด้านในกันนะ เห็นไหมคะ น่าจะเป็นพระอินทร์เนาะ ณ เวลานี้ก็คือพระอาทิตย์มันตั้งฉากอยู่บนหัวพอดีเลยเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนไงทุกคนจ๋า นี่ก็ พูดไปพูดไปเขาก็ใครเขาเห็นเขาก็ ผู้หญิงคนนี้คงจะไม่ใช่ธรรมดานะเดินพูดคนเดียวไง <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่ง น่าจะเป็นที่เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ในด้านในอีกที่หนึ่ง เดินผ่านห้องน้ำสาธารณะนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คืออะไรนะ กูดา วิษณุ วิษณุ story อ๋อใช่เลย นี่ไงถ้าเป็นวิษณุก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อ่า เห็นไหม เห็นไหมคะอันนี้ก็อีกที่หนึ่ง นู่นก็อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวตอนขากลับลงมาเดี๋ยวนุ้ยจะมาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันอีก sorry อีกที่หนึ่งค่ะทุกคนจ๋าแต่ว่าตอนนี้นุ้ยจะพยายามรีบทำเวลาเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนค่ะทุกคนจ๋า รีบทำเวลาเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบน อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะทุกคน ทางเข้าน่าจะตรวจ ticket น่าจะตรวจ ticket ค่ะทุกคนจ๋าเห็นไหมนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะ โอ้ย โอ้ย อ๋อ this one โอเค อ๋อเขาให้สแกนในตรงนี้ค่ะทุกคนจ๋าสแกน สแกนเพื่อที่จะขึ้นไปสแกนบาร์โค้ดเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบน <laughs> น่ารักใช่น่าเอ็นดูใช่ <laughs> เออนะ เออพญานาคของเขาไม่เห็นจะ อ่าเข้มแข็งพญานาคบ้านเขาค่อนข้างที่จะน่ารักน่าเอ็นดูใช่ค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นอาสม อาสม อันนี้ก็เป็นอาสมนะคะทุกคน แล้วตรงนี้เขาก็จะเป็น อ่ารูปปั้น เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็กำลังทำ น่าจะ ก่อสร้างบูรณะซ่อมแซมอีกค่ะทุกคน จากด้านบนนี้เราก็สามารถที่จะมองเห็นท่านได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกหน่อยนึงก็จะถึงแล้วค่ะ เดินขึ้นไปอีกนิดนึง นี่ ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วค่ะทุกคน พลาซ่า พลาซ่าวิษณุใช่ไหม วิษณุ ถ้าวิษณุนี่ก็น่าจะเป็นพระอินทร์ค่ะทุกคน พระอินทร์น่าจะเป็นพระอินทร์ค่ะ โอ้ยร้อน ค่อนข้างที่จะย้อนแสงนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไป ด้านนู้นกันดีกว่า เราสามารถที่จะมองเห็นท่านได้จาก สนามบินเลยนะทุกคน อ๋อ นั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่นุ้ยเห็น แต่อันนี้คือวิษณุ วิษณุนี่น่าจะเป็นพระอินทร์ใช่ไหมคะ เป็นชื่อของพระอินทร์ไหม
Mennyire hiányzik a fiú
เดี๋ยวเราเข้าไป อ่านประวัติของเขากันค่ะ อ่านออกป่ะไม่รู้ ลำพังภาษาตัวเองยัง เอาตัวไม่รอดเลย เดี๋ยว นี่ค่ะทุกคนจ๋า ส่วนสิ่งนี้ก็เป็นอ่า อีกสิ่งหนึ่งที่ เราสามารถที่จะมองเห็นจากสนามบินเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราเดินลงไปชมด้านล่างว่าเขามีอะไรอีกค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราไปชมด้านล่าง ว่าเขามีอะไรอีก เพราะว่าก็เดินตามทางเขาลงไป น่าจะเป็น รูปปั้นขนาดใหญ่ด้านหน้านี้น่าจะเป็นพระวิษณุทรง ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ หน้าคล้ายๆลิงอะทุกคนแต่ว่ามีปากคล้ายๆนกอะเขาเรียกตัวอะไรอะคนเนี้ย โอ้ แยกไม่ออกค่ะทุกคนจ๋า อ่าภาพอาจจะค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าพระอาทิตย์ ตั้งอยู่บนหัวพอดีพอดีเลยค่ะทุกคนส่วน ตัวนี้เป็นอะไร อ่าเห็นนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไปชมด้านล่างนะทุกคนเดี๋ยวนุ้ยลงไปชมด้านล่างนะทุกคนจ๋าไป ไปเดินตามทางลงไปเลย เดินตามทางลงไปเลยนะคะ เห็นไหมเขาก็จะมี เป็นภาพแนะนำเป็น เป็นเรื่องราวเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ประวัติประวัติอ่าเรื่องราวของเขา ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไรนะพลาซ่า อ๋อ
Saya rasa ini patung tak tak.
เดี๋ยวนะ ของเขา ของเขา พลาซ่ากาดา จะเป็นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนุ้ยจะลองอ่า คือหัวเขาน่ะจะคล้ายๆกับหุนุไอคล้ายๆกับหนุมานมากเลยค่ะทุกคน คล้ายๆหนุมานแล้วก็มีปากไอมีปากค่อนข้างที่จะคล้ายกันกับปากนก แล้วก็มีหู อ่าคล้ายหนุมานมากเลยค่ะทุกคนจ๋าคล้ายหนุมานมากเลย เดี๋ยวเรา เข้าไปชมด้านในว่า คืออะไร เดี๋ยวยังเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน เพราะว่าเขาจะเหมือนหนุมานมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ คล้ายหนุมานใช่ไหมคะ ไปที่ไหนก็เจอแต่คนจีน ไล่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  <laughs> เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหม น่าเอ็นดูจะน่ารักเนาะดูดิ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนุ้ยจะเข้าไปถ่ายประวัติของท่านว่าประวัติของท่านเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเดินเข้าไปดูว่าประวัติของท่านเป็นอย่างไรบ้าง เราสามารถที่จะเดินเข้ามาในตรอกนี้เราก็จะสามารถเห็นท่านพระอินทร์นะคะทุกคนจ้ะแต่น่าจะ สิ้นสุดแค่ทางนี้ค่ะทุกคนไม่น่าจะไปทางไหนได้อีกแล้วค่ะทุกคนจ้ะ ไม่น่าจะไปทางไหนได้อีกแล้ว เห็นไหมคะเราสามารถที่ขออนุญาตซูมใกล้ๆค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ขออนุญาตซูมใกล้ๆนะคะทุกคน เราก็จะสามารถเห็นพระอินทร์ ที่ ทรง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้า น่าจะเป็นหนุมานแต่ก็มีปีก คล้ายพญาครุฑมีปากคล้ายพญาครุฑแล้วก็มีหัวคล้ายๆหนุมานค่ะทุกคนจ๋า เห็นไหมคะ โอ้ ไม่แน่ใจว่าจะเดินลงไปด้านล่างได้ไหมเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะมายืนถ่ายรูปตรงจุดนี้กันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะทุกคน
Szépen.
อ๋อเดินลงไปด้านล่างได้อยู่ โอเคเดี๋ยวนุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆเดินลงไปด้านล่างว่าเราสามารถที่จะเดินลงไปได้ไกลอีกประมาณสักเท่าไหร่ค่ะทุกคนจ๋า เห็นไหมคะ ก็โอเคอยู่นะ น่าจะตรงนี้ก็น่าจะเป็นนะนักเขาน่าจะทำเป็น เป็นภูเขาทั้งลูกเลยน่าจะน่าจะรูปร่างลักษณะคล้ายกับว่าภูเขา sorry is a คล้ายๆกับภูเขาแล้วเขาก็ผ่า ผ่า ถึงว่ามันถึงเราสามารถที่จะมองเห็นแล้วโดดเด่นเป็นสง่าเราสามารถที่จะมองเห็นรูปปั้นของท่านได้จากที่สนามบินของบาหลีเลยนะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าเขาตั้งอยู่บน พิพิธภัณฑ์นี้ตั้งอยู่บนภูเขา ก็เลยทำให้มองดูสูง สูงแล้วก็สูงใหญ่รูปปั้นสูงใหญ่ค่ะทุกคนจ๋าเห็นไหมคะวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยค่ะทุกคนนักท่องเที่ยวก็เยอะเยอะคือนักท่องเที่ยวก็สู้ร้อนเหมือนกันค่ะทุกคนจ๋า จะว่าไปแล้วร้อนจริงๆค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปชมที่จุดอื่นกันด้วยค่ะทุกคนจ๋าไปค่ะเห็นไหมคะทุกคนมันเหมือนกับแบบเขาผ่าภูเขาทั้งลูกเลยค่ะทุกคน ภูเขาทั้งลูกแล้วเขาก็สร้าง สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ของ พระอินทร์ด้านบนถึงทำให้ท่านสูงสูงเด่นเป็นสง่าค่ะทุกคนจ๋าเห็นไหมคะ อืม อ่า ตรงนี้ไปได้ไหม บายโบก เดี๋ยว อีกสี่ร้อยเมตรค่ะทุกคนจ๋า เห็นนะ กลับขึ้นมาก็จะเป็นด้านบนที่ว่าเราเดินลงมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะทุกคน ก็คือด้านบนที่ว่านุ้ยเดินลงมาพาพี่ๆเพื่อนเดินลงมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะทุกคนจ้ะ อันนี้ก็คือ เดินขึ้นไปอีก หนทางยังอีกยาวไกล I walk to the up there. Oh yeah, thank you. <laughs> หนทางยังอีกยาวไกลค่ะทุกคนสู้ ไป เดินไป ไกลขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะทุกคน เดินขึ้นมาข้างบนนี้ก็ เขาบอกว่าสี่ร้อยเมตรนะคะทุกคนจ๋า แต่นุ้ยมีความรู้สึกว่า นุ้ยเดินขึ้นมากิโลกว่าๆแล้วค่ะทุกคน สี่ร้อยเมตรของเขาคงไม่เท่ากันกับเราแน่ๆเลยอะ ถ้าเห็นหน่อไม้แล้วอยากกินแกงหน่อไม้เนาะ
I don't know if my body would have. Mm. Oh. <laughs> He went to bed really early for some reason. He went to bed like ten or like nine.
Does he ever slept normally?
<laughs>
ทีนี้ก็ห้ามบินโดรนนะคะทุกคน ใครที่มาที่คิดอยากจะบินโดรนน่ะต้องระมัดระวังด้วยนะคะเขาห้ามบินโดรนนะคะ ทุกคนจ๋า เห็นไหมคะตอนนี้นุ้ยอยู่ด้านหน้าของท่านแล้วค่ะ เห็นไหม พระอาทิตย์ก็ อยู่ตั้งฉากกับหัวพอดีเป๊ะเลยค่ะทุกคนจ๋า อ๋อคล้ายๆกับว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยทุกคนจ๋า ด้านในก็จะเป็น น่าจะเป็นช็อปแล้วก็จะเป็นอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นวิดีทัศน์ค่ะทุกคนเป็นวีดิทัศน์ที่ว่าแสดงเกี่ยวกับ เรื่องราวของท่านค่ะทุกคนจ๋าเห็นไหมคะ ก็จะเป็น เห็นไหมก็ถือซะว่านุ้ยเห็นจากที่สนามบินบาหลีแล้ว นุ้ยก็ได้พาพี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวชมที่นี่แล้วค่ะทุกคนจ๋า ขออนุญาตถ่ายภาพให้แบบชัดๆเอาไปฝากพี่ๆเพื่อนๆที่ประเทศไทย กันอีกครั้งหนึ่งนะคะท่าน คือแบบว่าพระอาทิตย์ตั้งฉากกับหัวพอดีเป๊ะเลยอะ นะคะ เห็นไหมคะทุกคน อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคนดูจากหน้าสิคะทุกคนจ๋าเดินขึ้นมาแบบเขาบอกว่าแค่ไม่กี่กิโลเองอะเออจากทางที่เราเดินขึ้นมานี่ก็ประมาณสักขึ้นมาเขาลูกหนึ่งอะทุกคนจ๋า เขาลูกหนึ่งน่าจะเดินทางเดินขึ้นมานี่ประมาณ นะคะทุกคน นู่นเลย ไหนล่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมากนะคะ ไป หนูจะต้องรีบเดินลงไปข้างล่างแล้วค่ะทุกคนเพราะว่ามีอีกสถานที่หนึ่งที่จะต้องพาพี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวอีกค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย